กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันว่าได้กินอาหาร ฝันว่าได้กินยา การกินเป็นหนึ่งในเรื่องของปัจจัยสี่ และเป็นสิ่งที่เป็นชีวิตประจำวัน ถ้าหากว่าในความฝันของคุณนั้น คุณได้กินข้าว ได้กินอาหาร คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า คุณจะมีความสุขในชีวิต จะรู้สึกเบิกบานใจ สุขสำราญ และคุณก็จะมีโชคลาภ แต่ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณฝันว่าได้กินยา คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า ตัวของคุณเองอาจจะได้รับอาการเจ็บป่วยเกิดขึ้นกับตัว ขอให้ในช่วงเวลานี้ คุณจงรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี ให้รักษาสุขภาพให้ดีครับ เลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันว่าได้กินอาหาร ได้แก่ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เลขมงคลถ้าหากว่าคุณฝันว่าได้กินยา ได้แก่ สามแปดเจ็ด แปดเจ็ดสาม